อีปุอีเป๋อ ขุดต้นอีปุ หัวหน่อยตอนนี้
ถ้าเข้าบ่น่าเป็นนี้
ฝนมันหลายพุ่นน่ะต้น พูน เอาต้นขนาดใดก็ได้ติ
หัวมันตาย
เอาต้นใหญ่ก็ได้บ่
ต้นใหญ่ก็ไปปลูกมันก็ใหญ่คือกัน
ขั้น นู่น นู่น ต้นใหญ่
ใช่
พู้นน่ะ ป่าดิบ เออ โอ้ หนอนมีมา
ตัวอะไร
หนอน
ไอ้บ้า ตกใจหมด
หนอนจิ้มเหม็นจะตายตัวนี้
มันอยู่ตรงไหน
มันอยู่ตรงลำต้น
ว้าย เยอะขนาดนั้นเลย น่ากลัวจัง
เออ หมดไป
แค่นี้บ่
ไม่แค่นี้
โอ้ย
ใช่ละ
ไม่ 500 เด้
หัวละ 500
ค่ามาเลยแหละ
อ๋อ ต้องเอาหลายๆ คือว่ามีคนมาหาเห็ด หาหอย
มันก็บ่ได้แปด บ่ได้หกเด้อเนาะ
บ่ บ่หก ขนาดหน้าฝน ใช่ละ ปุนี่เลย สองต้น สงสัยมีคนเข้ามาแม่ มีฮอย บ่น่าจะแปนได้ปานนี้
มันก็ว่าหก หก หก
เออ น่ะอีกต้นหนึ่ง
ลุงบงกินจนเหี่ยน ใบเหี่ยนใบเหี่ยน